อุ้ยทำไมมีพญานาคด้วยเหรอ มีพญานาคด้วยเหรอ
สุขสันต์วันหยุดครับทุกท่านครับ หยุดหลายวันแล้วก็เพิ่งพ้นจากสภาวะของผู้ป่วยนะครับ ก็ทำงานหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้คุยถึงเรื่องมะพร้าวแล้วกันนะครับ มะพร้าวนี่ผมปลูก มีหลายหลายรุ่นเนาะ ก็จะมีหลายประเภทเนาะ มีเป็นแบบนี้ด้วย เหมือนที่คุณหลอนพูดเมื่อกี้ว่าเป็นพญานาคเนาะ มีเยอะด้วยนะครับ มีหลายต้น ก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นโรคเป็นอะไร ก็ปล่อยเขาไปตามสบายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกแบบนึงครับมา นี่คืออีกแบบที่ผมบอกว่าจะพามาดูนะครับ นั่งแล้วกันเพราะว่ามันจะสะดวกแล้วก็รู้สึกไม่เมื่อยด้วยนะครับ นี่คือแบบที่สมบูรณ์นะครับ แบบที่สมบูรณ์แบบนี้ก็มีเยอะ แต่สมบูรณ์แบบนี้มีต้นเดียวครับเดินดูแล้ว คือสมบูรณ์ยังไง สมบูรณ์ที่ ยอดถูกเจาะไปแล้วครับ เนี่ยยอดถูกเจาะไปแล้ว ตอนนี้กำลังเหลืองนะครับ เหลืองก็ไม่น่า ไม่มั่นใจว่าจะรอดได้ไหม จะรอดไหมนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เพราะเราไม่สามารถเป็นเจ้าของทุกอย่างในโลกได้เนาะ ถ้าเขาตายเราก็ตัด ถ้าเขารอดก็เก็บไว้นะครับ มะพร้าวนี่ ที่โนนใหญ่ผมปลูกประมาณ100 ต้น ปลูก 2-3 ปีแล้วครับ ปีหลังๆมานี่มะพร้าวขึ้นเป็นต้นละ85 บาท ก็ไม่ได้ปลูกเพิ่มเนาะ เดี๋ยวดูกันครับ ก็จะเอาผลผลิตจากนี่แหละหรือไม่ก็ไปขอผลผลิตจากคุณอาที่ภูเงินมาปลูก นะครับ อ่ะปลูกมะพร้าวครับเพราะมะพร้าวเป็นอาหารที่กินได้ทุกเวลานะครับ เป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ มาทีนี้มาพูดถึงเรื่องกล้วย